สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับธิตินั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับของรถยนต์ mitsubishixforce ของเรานะครับ ซึ่งปกติแล้ว หลาย ๆ ยี่ห้อจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้าจะมีก็ต้องไปเสียเงินติดพวกมิเตอร์เกจนะครับข้างนอกโอเองนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อการรับประกันคุณภาพของรถไฮบริดที่แสนดีของ Mitsubishi นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่ามันต้องทำยังไงเนาะวิธีแรกนะครับ ก็คือเราเข้ามาถึงปุ๊บในรถนะครับ ทุกคนไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ให้กดเรียกไฟเลย การเรียกไฟก็คือกด on หนึ่งครั้งนะครับ ระบบไฟก็จะทำการ on ทั้งคันนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค กดยอมรับนะครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะอยู่หน้าจอไหนนะครับอันนี้หน้าจอภาพรวมนะ ก็คือไอคอนด้านบนนะครับ สถานะด้านบนคือภาพรวมนะครับ ให้เรามาที่รูปเกจตัวนี้นะครับ ตามนิ้วชี้ทำเลยนะ กดหนึ่งครั้งเข้าไปนะครับ แล้วให้เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วไปที่ตรงนี้นะครับ Customize นะครับบรรทัด Customize เราก็จะเจอ แบตเตอรี่ voltage ตัวนี้นะครับ ข้อดีคือแบตเตอรี่ voltage ตัวนี้คือ ตามชื่อเลยนะครับ คือ แบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย ถ้าเราไม่สตาร์ทรถเลยไม่มีการชาร์จเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ 12 โวลต์อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเรียกมาแล้วเนี่ย มันต่ำกว่า 12 โวลต์นะครับ อาจจะเหลือ 11.8.9 มันจะค่อยๆลงเนาะ แสดงว่าแบตเตอรี่กำลังเสื่อมตัวนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ มาดูว่ามันจะชาร์จเนี่ย นะครับ ระบบชาร์จเราปกติไหมที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับทำยังไงนะครับทุกคน เราก็มา เหยียบเบรกนะครับ ตอนนี้ต้องเหยียบเบรกแล้วเพราะเราจะสตาร์ทแล้วก็กดหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ระบบทำงานแล้วนะครับ หน้าจอก็จะเข้ามาสู่หน้าสตาร์ทใหม่นะครับ โอเค กดยอมรับเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาที่แบตเตอรี่ voltage ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันมีการชาร์จเกิดขึ้นนะครับ คือแรงดันมันมากกว่า 12 โวลต์ เมื่อกี้เลข 12 ใช่ไหมรถตอนนี้ 14.1 ก็คือมีการดันกระแสไฟเข้ามาชาร์จนะครับ ที่แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่เราเนี่ยมีการชาร์จที่ ปกตินะครับทุกคน เพราะว่าโดยการชาร์จทั่วไปของรถยนต์เนี่ย ตัวเข้า 12 โวลต์เนี่ย ส่วนใหญ่แรงดันกระแสเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 14 14.1.2 ตามนี้นะครับ ก็คืออันนี้เรา recheck ของการชาร์จได้นะครับ ว่าตอนนี้การสถานะการชาร์จเนี่ยปกตินะครับ เพราะว่ากระแสเนี่ย ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ย แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ เปลี่ยนศูนย์เถอะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันถูกชาร์จด้วย ส่วนใหญ่มันจะผ่านจากลิเธียมนะครับ มันจะไม่เหมือนมันจะเป็นกระแสตรงเนาะ เพราะฉะนั้นความอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะยาวนานกว่าครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับรถสันดาปทั่วไปจะชาร์จด้วยไดชาร์จนะครับ มันจะเป็นกระแสสลับนะทุกคน อายุการใช้งานมันก็เลยน้อยกว่าครับ เปลี่ยนศูนย์แต่ครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆแบตจะตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ เวลาเกิดการรับประกันคุณภาพเนี่ยมันมีผลด้วยนะครับ เพราะบางทีเปลี่ยนแบตตัวนอกเนี่ยมันแบตมันเหมือนกันจริง 12 โวลต์ ค่าแอมป์เท่ากันจริงแต่ปัญหา นะครับ ในการถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการชาร์จแต่ละรูปแบบมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามในหน้าแรกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับตั้มด้วย แล้วก็ ถ้ามีคำถามอะไรเงี้ยสามารถ ทักข้อความมาได้นะครับ อยากให้ทำอะไรอะไรนะครับ แต่กล้าบอกเลยนะครับว่า ฟังก์ชันตัวนี้ นับรุ่นรถยี่ห้อที่มีให้ได้เลยนะครับ แล้วมิตซูบิชิเราจัดเต็ม ในทุกออปชันต่างๆนะครับ แล้วไว้โอกาสหน้าผมจะเอาฟังก์ชันที่พิเศษพิเศษเนี่ย ที่ ลูกค้าหลายคนรู้หรือไม่รู้อยู่แล้วเนี่ยมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันดียังไงช่วยเหลือยังไงนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามตั้มนะครับผม